ซ้ายซ้ายเอามีบอกซ้ายด้วย อ้าวหาเร็วหา เจอไหมครับ อาปรบมือใครไม่ได้มารับรางวัลเลยครับ นี่เอาออกอีก3ตัว พร้อมมา เร็ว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  เก่งนะ รับรางวัลครับรับรางวัล อ้าวเหลือกี่ตัว เหลือตัวเดียวใช่ไหมพี่ อ๋อเหลือตัวเดียวงานนี้เหยียบกันมานะ4 คน 1 ตัวดังนั้นจะต้องมีรายการ จัดการอย่างเรียบร้อย รับรองมีรายการเหยียบกันเล็กๆ หนึ่งสองไป แม่สามารถลากได้ทุกลูกเลยครับพี่ เล่นด้วยเล่นด้วยใครไม่เล่นแพ้ เล่นด้วยเล่นด้วย ยัง เอาเร็ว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  ในที่สุดเราก็สามารถทำให้เด็กเหยียบกันได้ เอารับรางวัลครับ พอมีการลำเอียงเกิดขึ้นเอาอีกรอบหนึ่ง กรรมการเห็นว่ามีรายการฟาวเกิดขึ้นเล็กน้อย พร้อมยังครับ วันเดือนปี อ้าวมีสองรางวัลนะครับรางวัลเต้นยอดเยี่ยมกับรางวัลชนะนะเอาใครอยากเต้นยอดเยี่ยมก็เอานะครับ ใครเต้นสวยได้รับรางวัลเร็ว อ้าวใครเต้นสวยใครจะเต้นสวยมาสี่คนนี้ตรงนี้ เดี๋ยวยังหารางวัลเต้นสวยไม่ได้เลยอ่ะ โอเค บางคนเขาเอายังเอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ รับรางวัลครับพี่แอมจะเล่นเกมแล้วเหรอครับ อ๋อ ขออนุญาตเกมต่อไปนี้จะเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่พี่แอมเขาจะเปิดมินิคอนเสิร์ตใครอยากฟังเสียงพี่แอมร้องเพลงบ้างยกมือ เดี๋ยวพี่ซีเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว ถามในคำถามกลับกันใครอยากฟังเสียงพ่อฉุยร้องเพลงบ้างยกมือ รู้สึกเสียงโห่จะมากกว่าเสียงกรี๊ดนะ